The greatest salesman in the world.
ม้วนจารึกหมายเลขเจ็ด ข้าจะหัวเราะให้กับโลก ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถหัวเราะได้ยกเว้นมนุษย์ ต้นไม้อาจหลั่งยางออกมาเมื่อมีบาดแผล สรรพสัตว์ในท้องทุ่งจะร้องครวญคร่ำในยามที่มันเจ็บปวดและหิวโหย ทว่ามีเพียงข้าเท่านั้นที่ได้รับพรสวรรค์ให้หัวเราะได้ในทุกยามตามที่ใจต้องการ ฉะนั้นนับแต่นี้ไปข้าจะเพาะนิสัยแห่งการหัวเราะ ข้าจะยิ้มแล้วระบบเผาผลาญของข้าจะดีขึ้น ข้าจะหัวเราะเบาๆ แล้วภาระหนักหน่วงทั้งหลายจะคลายลง ข้าจะหัวเราะร่า เท่ากับเป็นยาต่อชีวิต เพราะนี่คือความลับยิ่งใหญ่แห่งอายุไขที่ยืนยาว และบัดนี้มันได้เป็นของข้าแล้ว ข้าจะหัวเราะให้กับโลก และเหนือสิ่งอื่นใด ข้าจะหัวเราะให้กับตัวข้าเอง เพราะมนุษย์นั้นช่างน่าขันยิ่งนัก เมื่อเคร่งเครียดจริงจังกับชีวิตตนจนเกินไป ข้าจะไม่ยอมตกหลุมพรางทางจิต หลงผิดเช่นนี้อีกต่อไป เพราะแม้ว่าข้าจะเป็นปาฏิหาริย์สุดยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แต่ข้าก็ยังเป็นเพียงแค่เม็ดทรายที่ถูกสายลมแห่งกาลเวลาพัดพาไปมิใช่หรือ ข้ารู้แน่จริงหรือว่าถูกกำหนดให้มาและจะดับสูญไปเมื่อไหร่ เรื่องที่เป็นห่วงกังวลใจในวันนี้จะไม่ดูโง่เขลาไปหน่อยหรือในอีกสิบปีข้างหน้า ทำไม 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 ข้าถึงยอมให้เรื่องเล็กๆน้อยๆ ขี้ประติ๋วในวันนี้มามีอิทธิพลรบกวนจิตใจข้า เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนตะวันจะลับฟ้าไปในวันนี้จะมีความหมายสำคัญอันใดได้ในสายธารแห่งกาลเวลานับศตวรรษ ข้าจะหัวเราะให้กับโลก แล้วข้าจะหัวเราะได้อย่างไรเล่า หากต้องเผชิญหน้ากับบุคคลหรือการกระทำที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ข้า จนแทบทนไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาหรือหลุดวาจากลด่าออกไป มีคำอยู่หนึ่งคำ ซึ่งข้าจะต้องกล่าวย้ำลงในจิตจนกระทั่งติดเป็นนิสัย ให้ฝังแน่นที่สุดจนสามารถผุดวาบขึ้นมาในจิตใจ ทันทีที่อารมณ์ขันดีๆทำท่าจะตีจากข้าไป คำคำนี้สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล มันจะนำข้าฝ่าปัญหาทุกยากนานับประการ และดำรงชีวิตข้าไว้ในความสมดุล คำคำนี้คือ มันย่อมผ่านไป ข้าจะหัวเราะให้กับโลก เพราะตามความเป็นจริง ทุกสรรพสิ่งในโลกย่อมผ่านพ้นไป เมื่อหนักอกโศกตรมระทมใจ ข้าจะปลอบประโลมตนเองว่ามันย่อมผ่านไป เมื่อจองหองลำพองใจในความสำเร็จ ข้าจะเตือนตนเองว่ามันย่อมผ่านไปเช่นกัน เมื่ออัตคัดขัดสน ข้าจะบอกกับตนเองว่ามันย่อมผ่านไป เมื่อมั่งคั่งเหลือล้น ข้าก็จะเตือนตนว่ามันย่อมผ่านไปเช่นกัน ใช่แล้วเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งไม่จีรัง ผู้สร้างพีระมิดตอนนี้อยู่ไหนกันเล่า ร่างของเขามิได้ถูกฝังอยู่ภายใต้ก้อนศิลาที่เขาสร้างขึ้นมาหรอกหรือ แล้วสักวันหนึ่งพีระมิดทั้งหลายจะไม่จมลงใต้ผืนทรายหรอกหรือ ก็ถ้าในเมื่อทุกสิ่งย่อมผ่านไป แล้วใหญ่ข้าต้องมานั่งกลัดกลุ้ม ร้อนรนกังวลใจกับเรื่องในวันนี้ด้วยล่ะ ข้าจะหัวเราะให้กับโลก ข้าจะแต่งแต้มสีสันวันนี้ด้วยเสียงหัวเราะ ข้าจะตรึงตราราตรีนี้ด้วยเสียงเพลงอันสนอ ข้าจะไม่ลำบากลำบนทนทุกข์เพื่อหาความสุขอีกต่อไป แต่ข้าจะทำงานจนยุ่งเกินกว่าจะมีเวลาเศร้าเสียใจ ข้าจะสุขสันต์กับความสุขของวันนี้ในวันนี้ มันไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่ต้องเก็บใส่ถังไว้ มันไม่ใช่ไวน์ที่ต้องใส่ในเหยือกไว้ มันเป็นของที่ไม่อาจเก็บตุนไว้ใช้พรุ่งนี้ได้ ความสุขต้องหว่านลงไป และเก็บเกี่ยวในวันเดียวกัน และข้าจะทำเช่นนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะหัวเราะให้กับโลก และด้วยเสียงหัวเราะของข้านั้น ทุกสิ่งจะถูกปรับขนาดให้เหมาะสมเท่าที่มันควรจะเป็น ข้าจะหัวเราะให้กับความล้มเหลว แล้วพวกมันจะลับตาไปในกลีบเมฆแห่งความฝันครั้งใหม่ ข้าจะหัวเราะให้กับความสำเร็จ แล้วมันจะลดลงเท่าคุณค่าที่แท้จริงของมัน ข้าจะหัวเราะให้กับความชั่วร้าย แล้วมันจะตายไป โดยที่ยังไม่มีผู้ใดได้ลิ้มรสอันตราย ข้าจะหัวเราะให้กับความดีงาม แล้วมันจะเจริญงอกงามขจรขจาย แต่ละวันจะมีชัยก็ต่อเมื่อรอยยิ้มของข้านำมาซึ่งรอยยิ้มของผู้อื่น และข้าทำสิ่งนี้ด้วยความเห็นแก่ได้ เพราะคนที่ข้าขมวดคิ้วนิ้วหน้าใส่ ก็จะเป็นคนที่ไม่ซื้อสินค้าใดของข้าเลย ข้าจะหัวเราะให้กับโลก นับแต่นี้ไป ข้าจะหลั่งแต่น้ำตาแห่งหยาดเหงื่อ เพราะน้ำตาแห่งความโศกเศร้า สำนึกผิด หงุดหงิด คับข้องใจ หาได้มีคุณค่าอันใดในท้องตลาด ในขณะที่รอยยิ้มแต่ละครั้งอาจเปลี่ยนเป็นทองคำได้ และทุกปิยวาจาที่ข้าเปล่งออกมาจากใจ ก็อาจสร้างปราสาทอันยิ่งใหญ่ ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองทำตัวสำคัญจนเกินไป อวดเบ่ง เก่งไปซะทุกอย่าง วางมาดสูงส่ง ทรงอำนาจเหลือล้น จนลืมวิธีหัวเราะให้กับตนเองและกับโลกของข้า ในเรื่องนี้ ข้าจะทำตนเสมือนเด็กอยู่ตลอดเวลา เพราะการอ่อนน้อมถ่อมตนแบบเด็กๆเท่านั้น ที่ข้าจะรักษาความสามารถในการเคารพผู้อื่นได้ และตราบใดที่ข้ายังเคารพผู้อื่นอยู่ ข้าก็จะไม่มีวันเย่อหยิ่ง ลืมตน ใหญ่โตจนล้น เปลนอนตนเอง ข้าจะหัวเราะให้กับโลก และตราบใดที่ข้ายังหัวเราะได้ ข้าจะไม่มีวันยากไร้ นี่เป็นของขวัญสุดยิ่งใหญ่ประการหนึ่งจากธรรมชาติ และข้าจะไม่ยอมให้มันสูญไปโดยไร้ประโยชน์อีก ด้วยเสียงหัวเราะและความสุขเท่านั้น ข้าจึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ด้วยเสียงหัวเราะและความสุขเท่านั้น ข้าจึงจะหฤหันกับดอกผลการทำงานหนักของตนได้ หากไร้สุขและเสียงหัวเราะแล้ว ให้ข้าล้มเหลวซะ ยังจะดีกว่าไหม เพราะความสุขประดุจไวน์ที่เน้นรสอาหารให้โอชะ จะดื่มด่ำกับความสำเร็จได้ ข้าจึงต้องมีความสุข และเสียงหัวเราะก็จะเป็นดั่งสาวน้อยที่คอยปรนนิบัติข้า ข้าจะมีความสุข ข้าจะประสบความสำเร็จ ข้าจะเป็นนักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่โลกเคยรู้จักมา